ถ้าข้ามีพลังข้าต้องเสกอันนี้ได้นั่นไงไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว ไม่ที่ผมตกใจไม่ได้ตกใจว่าเมนูแอดมินหลุดนะผมตกใจที่ว่ากูมีได้ยังไงอ่ะกูไม่ได้ทำหลังบ้านไม่ได้เหี้ยอะไรเลยมันให้กูทำไมวะเนี่ย มันให้กูมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย เอาเด็กชิวอะรุ่นใหญ่เฮ้ย มาสั่นเงี้ย งงดิเอางงงงไอสัตว์งงหรอ ยิงนะไอสัตว์ยิงนะเชี่ย
พี่นนท์ลงไอดอลไฟไหมครับ
ไม่ลงอะ ไหนครับแก๊งไหนเมื่อวานนี้ชนะกูไปครับแก๊งไหนครับแก๊งนี้หรือเปล่าครับแลนเขียวเนาะมาวะอืมไอสัตว์ชนะกูหรอไอเฮียนี่ เอาเอาเอาหาเรื่องนะหา
หนีหนีหนี
หาเรื่องเองนะไอเฮียหาเรื่องเองนะ เดี๋ยวเดี๋ยวไอสัตว์ยิงไม่โดนแบนบอลได้ยิงอ่ะ มันจะเด้งออกเซิร์ฟเองบอกกูกลัว เอาเอาหาเรื่องเองนะหาเรื่องเองนะเอา เอา เอาพังเลยนั่นไง สมเพศ อันนี้หาเรื่องเองนะครับผมขับของผมดีๆนะครับผมไม่เลียนนะ อ่างงดิงงดิไอสัตว์เดี๋ยวยิงกระบาลแตกไหนแก๊งไหนแจ๋ววะไอ้เหี้ย เจอรถถังประมูลกูหน่อย มาดิ อย่านะอย่านะสัตว์ กูยิงได้นี่หว่า ยิงได้ยิงได้แต่ยิงเลย <laughs> มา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  มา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  <coughs> กูมีแอดมินได้ไงวะกูงงวะมันเกิดอะไรขึ้นวะ กูงงจริงนะ มันให้ผิดคนเปล่าวะ
อันถ้าผมผ่าน คิว ซี นะ
กูไม่ต้องยิงกูแค่ทำไปนี่มันก็หัวเราะกันแล้วเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อืม อืม ลองสิ นี่โดนกูหน่อย เจอกระบองกูหน่อยไหมน้อง
อะไรเนี่ย
เอาอึ้งกันหมดอ่ะอึ้งอึ้งกันหมดอ่ะ เหวอกันหมดอ่ะอุ้ยอีน้องนี่มึงจะขึ้นปืนเป็นยิงไม่ได้นะ เฮ้ยอย่าชนทำไมล่ะไอ้เฮียก็อยู่กูดีนะเอา อย่าให้กูเต็มบบนะไอ้สัตว์ ชิบหายกันหมดนะเดี๋ยวกูเต็มบบนะน้อง
มีมีขึ้นมานั่งบนเนี้ยที่เป็นปืนอะ
หลบหลบหลบ
ตรงไหนเลยอ๋อ
เลย
กดไม่ได้เนาะ
มี
<laughs>
เนี่ยมันมาแหลมเองแล้วสุดเดี๋ยวโดนกูยิงเดี๋ยวเขามาร้องอีกไอสัตว์มันแหลมเองนะไอเฮียเดี๋ยวเอาไหมเอาไหม สัตว์ยิงขู่นะไอสัตว์ยิงขู่นะไอเฮียเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดุนะสู้มือนะอย่าอย่านะอย่านะ เห็นกูติ๋มหน่อยทีมกูใหญ่ไอสัตว์ ข้องใจว่าไปถามนายกก่อนตัวกูเป็นเฮียอะไรมันมียศนายกได้ไงวะเนี่ยข้องใจวะ ฮัลโหลครับ นายกหรือเปล่า ใช่นายกไหมอ่ะ
ไม่ครับ
นายกปะครับ
ครับ
ผมมียศแอดมินได้ไงครับ เอา
มียศแอดมิน
ใช่ครับอยู่ดีมันก็มีเองนี่ ดูให้หน่อยครับเกิดอะไรขึ้น
โอเคเอาออกให้แล้วครับ
ต้องตมใช่ไหมครับ
เอ่อใช่ครับ
โอเคครับ เอามันออกไปแล้วครับมันไม่มียศแล้วครับ วางไม่ได้แล้ว แต่กูยังมีรถถังไอ้ควายเฮ้ยไอ้สัตว์ มีได้ไงวะใส่ผิดเหรอหรืออะไรวะ กูยังเหลือรถถังอยู่ไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ตัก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  เว้ย นี่มันบอบบางยังวะ นี่นะครับรถประมูลนะครับ ที่ดีเจนได้ประมูลมาเมื่อรอบที่แล้วนะครับเพิ่งได้นะครับวันนี้เพิ่งส่งมอบนะครับดูครับ เพิ่งส่งมอบนะครับคือเอาให้ไหวทุกแก๊งอ่ะ คือเติมเป็นล้านก็แพ้คันนี้อ่ะ ไฟใหญ่ทีก็เม็ดให้เม็ดเดียวพออ่ะรู้เรื่องอ่ะ ไฟใหญ่ทีก็หนึ่งเม็ดอ่ะเปี้ยง ไฟใหญ่จบภายในหนึ่งวิ <laughs> นี่แน่นี่แน่กวาดให้หมด กวาดให้หมด เนี่ยเนี่ย มันเหมือนรถมันจะพังเลยวะ เสียงไม่เป็นใจเลย ชวดช้าเลยเฮียอึดอัดวะ แต่ก่อนผมเคยทำเมืองใช่ไหมสมัยผมทำเมืองใหม่ๆอ่ะสมัยทำเมืองไอเนี่ย วัยรุ่นเมกาซิตี้อ่ะสมัยยุคปืนยุคเลื้อนๆอ่ะ ไอ้เหี้ยพอเรามียศแอดมินมึงเชื่อไหมความ roleplay หายไปเลยนะเว้ยคือไปไหนมึงก็ไม่อยากขับรถแล้วมึงก็จะ warp อย่างเดียวเลย มันเป็นประเภทแบบ warp อย่างเดียวอ่ะ มีไม่ดีหรอกเมนูแอดมินอ่ะมันจะขี้เกียจขับเลยอยากไปไหนก็ warp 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 อะความ roleplay หายหมด ให้มันหลอนให้มันหลอนเล่นให้มันหลอนเล่น อยากอยากมี story ตอนนี้เลยว่ะได้ไหม ใครเอาคันนี้กูลงวะ หลบหลบไอ้สัตว์หลบเดี๋ยวกูยิงซะหรอก เออเอารถคันนี้ไปอุ้มไอ้เหี้ยตลอด่าอีกไม่เอาอะหาเรื่อง เขาจะช่วยยังไงวะเอออยากอยากรู้ว่าถ้าถ้ากูอุ้มศพอยู่แล้วกูขึ้นรถถังเนี่ยตำรวจจะจะหาวิธียังไงวะ ว่าน่าจะตามนายกเอา อาร์ พี จี มายิงอ่ะกูดูทรงแล้ว อ่างงดิมึงเดี๋ยวกูยิงไส้แตก ยังเราทำอะไรกันอยู่วะ กูแค่เอากระเจียวรถถังถูหัวมันก็หัวรอดแล้วพวกโง่ๆอ่ะเนี่ยอีนอกเนี่ยกระดิกกระดิกกระดีน่ะนะมามามา กระดิกกระดีมากใช่ไหม
ใจเย็นครับพี่ชายใจเย็นครับพลทหาร
ไม่จริงวะมามาเต้นเก่งนะผิวนะน้อง ผิวผิว ผิวนักออกสัตว์ผิวนักออกมึง หาเรื่องโดนนะหาเรื่องโดนนะหาเรื่องโดนกูนะ เอาหาเรื่องนะหาเรื่องเองนะมึงหาลนหาเรื่องหาลนหาเรื่องตายเองนะอ่ะ กูยังไม่ได้ทำเฮียอะไรเลยเอ้า What? กูยังไม่ได้ทำเฮียเลยนะ เอา รถระเบิดเอาตายเองนะชนเองตายเองนะเตือนแล้วนะเอา ผมเตือนคุณแล้วนะ หืม มาสิ ทางเองนะครับ อืมหาเรื่องไงนี่ไงนี่ไง <laughs> หาเรื่องไงรถระเบิดไอ้เหี้ยตาย หาเรื่องไง หาเรื่องหรอ หาเรื่องตายเองนะเตือนแล้วไม่ฟังอ่ะ กูไม่ต้องทำอะไรกูขับกูโง่แม่งมาชนเองไอ้เหี้ย ชนเองตายเองไอ้สัตว์ สอนออยู่ไหนวะไปกวนตีนตำรวจหน่อยดิ กูจะบอกตำรวจว่าถ้าไม่จับผมผมจะก่อจลาจลโดยการเอารถถังยิงประชาชนให้ตายทั้งเมืองดูดิมันจะทำไงกับกู แล้วกูจะยิงแม่งด้วย อย่าให้กูอดบ่ได้เด้ออย่าให้กูอดบ่ได้เด้อกูยิงนะไอ้เหี้ย อ๋อยิงไม่ระเบิดอ่ะอะระเบิด ยิงระเบิดปะวะ อ๋อถ้ายิงไม่ระเบิดแต่มันมัน
ไหนครับเนี่ยมาจากไหนครับ
ฮัลโหลครับตำรวจ
ครับผม
คือผมคือผู้ก่อการร้ายครับผมไปปล้นรถถังมาจากในค่ายทหารแล้วผมจะก่อจลาจล มีปัญญาจับผมไหมผมอยู่ในรถถัง
ครับ ว้าวสุดยอดไปเลยครับ
อ้าว
สุดยอดไปเลยครับ
หืม
แล้วคุณมีปัญญายิงผมไหมครับ
งั้นขออนุญาตลองนะครับ ขออนุญาตเอาเฮ้ยหลบไปสิ
ยิงสิครับยิงสิครับก็ยิงสิครับ
เฮ้ย
ยิงสิ
มึงถอยไปสิเฮ้ย
ยิงสิ ยิงสิ
อ๋อมันมันยิงไม่พังครับ อ๋อมันยิงไม่พังนายกบล็อกไว้กันเลื้อน
ไอเรือน
นะ เลื้อนเลื้อนหน่อยสัตว์เลื้อนหนอ มันไม่พังนะเนี่ย อ่าโง่โง่เองอันนี้โง่เองอืมก่อจลาจล ฮะ
เอ้ย
ฮัลโหลเรื่องอะไร
โอ้ยทำตำรวจเลย
เรื่องอะไรพี่เรื่องอะไร
คือที่มันพังมันไม่ได้พังจากกูยิงหรอกมึงมาชนกูแล้วก็โดนกูเหยียบตายกันทั้งนั้นนะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยหลวดไม่แลเลย คุณตำรวจต้องจับผมนะครับผมก่อจลาจลนะต้องจับผมนะครับ นี่ผมขโมยรถถังจากทหารมาเลยนะครับต้องจับนะ
โอ้ยพี่เอาหน้า ไอ้วันทูเขามีไม้ตีพี่ด้วยเนาะโอ้
อืมฟาดหัวไปทิ้งไอ้สัตว์
ย
ไอ้หลวดไม่แลเลยโอ้ยเหี้ย ไอ้หลวดทำเป็นเรื่องตลกไอ้สัตว์เดี๋ยวกูเอาจริงขึ้นมานะมึงจะขับไม่ออก หิวข้าว ชิบหายแล้ว ฮัลโหลแบแบแบ มีข้าวไหมขอข้าวหน่อย แบ
หึเสียงจากไหนวะ
เอาข้าวให้หน่อยได้ยินไหมนี่
เอ้า
ห้าสามสี่เอาข้าวแน่หิวตายนะ
แล้วเราไปเลื้อนอะไรเขาเนี่ย
ไม่ได้เหลือเลยกูขับเฉยๆแม่งมาชนกูแล้วระเบิดเองทั้งนั้นอ่ะเอาข้าวหน่อยหรือจะตาย ห้าสามสี่
หาไม่เจอ
ห้าสามสี่
ให้ไม่ได้อ่ะ
เราต้องลงก่อน
คุ้มกันกู
เราต้องลงก่อนนะ
ห้าสามสี่
ไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะ
เนี่ย
เนี่ยยึดครองรถถังเนี่ยเรา
ไหนอ่ะ
นี่ไง
อยู่ผมอยู่ข้างล่าง
เนี่ย Let's go
บอสเล่นธนาคารไหมนี่
เล่นดิกี่โมงอ่ะ
เนี่ยขึ้นแล้วเนี่ยมาละ
ไปดิ
นี่ไปด้วยเหรอ
ตรงไหนวะ
แลนเขียวแลนเขียว
ทำไมมันขึ้นเป็นแลนขาววะ ตุ้งดุงตุ้งดุงตุ้งดุง เฮ้ยเฮียอะไรเนี่ย เออตลอดไม่ได้รถถังมันมองเป็นเรื่องตลกไอ้เฮียบ้าเปล่าวะมันไม่จุงไม่จับไม่อะไรเลย โอ้ สรุปกับตลอดเมืองนี้วะเออเกินอ่ะอ๋องเกิน ถ้าเป็นในอินนะคุณชักครับมอบตัวเถอะครับ รถถังคันนี้เป็นของรัฐบาลคุณชักต้องลงมานะครับ อย่าหาว่าผมไม่เตือนนี่ ไอ้นี่ยิงผมสิยิงผมสิ ไอ้เหี้ยหล่อนไปได้ยังไงอ่ะ ยิงผมสิไอสัตว์ท้าทายไอ้เวน อย่านะอย่านะมองมองมองผม มองมอง อ่ะกลัวดิมึงโดนยิงขู่เข้าไปตะกี้นี่กระสุนปลอมนะเป็นกระสุนยางนะยังไม่มีหัวไอ้ลูกไอ้นี่ยังไม่มีหัวเหล็กนะ หัวกระสุนยางนะตะกี้เนี้ยมีแต่ดินปืนนะ เดี๋ยวใส่กระสุนจริงไปแล้วจะหนาวนะ สาดเอ้ย ตุ้ม เป็นที่นั่งได้ป่าวะ เปลี่ยนไม่ได้ เขาเปลี่ยนได้นี่หว่า เดี๋ยวพังเองชนกูพังเองอะ หาเรื่อง มับมับ แม่งจอดตกใจกันหมดอะ เหมือนเห็นผีอะไอ้เหี้ยเหมือนพวกเห็นผีอะ เหมือนพวกเห็นผีอะ
รถประมูล tier ไหนครับเนี่ย อันนี้ ไหนเนี่ย
ฮัลโหลพี่พี่ประมูลมาเท่าไหร่เนี่ย
เจ็ดร้อยล้าน
อย่างเด็ดเลย
ผมเขาบอกกันดีกว่า เฮ้ยผิดวอไอ้เหี้ยวอนี้ดิ
เนี่ยแลนเขียวก็เห็น ไม่ไม่ใช่แลนเขียวไอ้ร้านเกียร์มาเห็น
เหมือนกันค่ะ
วี โอ แอล จุดพลุปีใหม่ครับจุดพลุปีใหม่
ไหนครับร้านไหน ไหน
เดี๋ยวรอดูร้านก่อนนะ ใครอยู่หน้าแลนเขียวไหมเอ่ย
อยู่ลูกแลนเขียว
แต่
ผมไม่เห็นวงอ่ะผมไม่เห็นวงอ่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่เห็นเหมือนกันเมลก็จอดอยู่กลางเลย
แล้วใครงัดเป็นไหม
เอ้ว
เรียกนายกมาเสกของไม่ได้หรอ
เขาต้องให้เราเล่นมินิเกม
มันพังเลยไหมน่ะ
แลนเขียวก็ได้
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยจะเทียบรุ่นเหรอ
ไปด้วยดิ เฮ้ย
เทียบรุ่นเหรอสัตว์ มีแต่คนอยากจะลองของว่ะ เอ้า มึงชนกูแล้วมึงตายเองนะเนี่ยกูไม่ผิดนะกูขับกูดีๆนะเอ้า เฮ้ยมันจะขึ้นไอ้เหี้ยไอ้ลงไปไอ้สัตว์ เดี๋ยวแม่งแย่งรถถังกูเดี๋ยวมันแย่งรถถังกู
เล่นลูกไหน
เติม
จะเห็นวงกันเหรอ หนูยังไม่เห็นวงกันเลยแล้ว
เห็นครับผม
ประกาศความยิ่งใหญ่ครับประกาศความยิ่งใหญ่นะ
ต้องให้ คนอื่นไหมเนี่ย
อ๋อหนูไม่เห็น
ห้ามยืนบนรถครับบนรถมีแม่นางครับอย่ายืนบนรถครับ อย่ายืนตรงคานตรงนี้ครับห้ามเหยียบครับให้ข้ามครับ อ่าจัดทีโอ้ยไปแล้ว
รถทางฝั่งทนหรือเปล่าฮะคันนี้
อุ้ย
รถทางฝั่งทนไหมฮะ
ห้ามเหยียบครับห้ามเหยียบรถถังครับ
อุ้ยใช่เหรอ
รถถังมีแม่ย่านางครับอย่าเหยียบครับ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ครับ
แต่ว่าอย่าเล็งปืน
ห้ามเหยียบครับห้ามเหยียบรถถังนะครับห้ามเหยียบรถถังนะครับ
ห้ามเหยียบหัวใช่ไหมเหยียบท้าย
ได้ครับห้ามเหยียบหัวครับอืม ห้ามเต้นครับห้ามเต้นครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับของเก่าแก่ครับห้ามเต้นครับ อึ๊บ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  หล่นไหมวะ
อ๋อตามมาเล่นตรงนี้นะ
ไม่ไหวแล้วน้องไปเถอะ วัก เฮ้ยรถอะไรวะเนี่ยคันเนี้ย
เดี๋ยวรอพี่สัญญาณจากพี่อยู่ที่ไปก่อน
เล่นได้ยังอ่ะ อาคารอ่ะ
มาได้แล้วค่ะมา แต่ว่าเหลืออีกเจ็ดนาที
ว่าควรลบรถถังอันนี้วะเดี๋ยวแม่ง โดนขโมยแล้วแม่งเลือน
มันไม่ได้มันได้แค่ลูกเดียวดิธนาคารอ่ะมันมันแบ่งได้เหรอ
แบ่งได้ไหมล่ะ
แค่สองคนอ่ะแล้วเวลาเราแบ่งคนครึ่งครึ่งไหมล่ะ
ไม่ มันแบ่งได้เหรอ
นะมันต้องได้
ต้องเล่นแค่ลูกเดียวไม่ใช่เหรอ
ตะแกรงเป้า
ที่สนามสภา น่าจะได้สอง
ผมว่าถ้าเราแบ่งเขา บอกว่าพี่
แต่มันก็ไม่ควรแบ่ง
เลือนมา อ้าวบอสซักเอามาไงบอสซัก
นายกให้มา
โอ้โห
เออเห็นเห็นเห็นวงไหมครับ
มาจากใส่บอสซัก
เห็นแล้วครับ
ฮะใครขึ้นไปแล้วใครขี่ใครขับมาได้
ใช่
เห็นแต่วงเขียวครับ
พี่รถเห็นวงปะ
ผมเห็นแต่วงกลมอ่ะ
เฮ้ย
พี่เห็นไหม ไม่เห็น เออตรงนี้คืออยู่ในวงหรือนอกวง
ทิกเกอร์ขายไหม
นอกครับ
นอกแล้ว
บอกว่าได้
ว่า
แบ่งได้นะ
ว่า ว่าว่าว่าแบ่งได้คืออะไรวะ
บอสมีทิกเกอร์ขายไหมครับ
ว่าแก๊งเดียวแบ่งไปสองลูกได้
บอสมีทิกเกอร์ขายไหมครับ ทิกเกอร์
ไม่รู้เลยเดี๋ยวดูให้ใกล้ปืนปะ
ใช่ครับทิกเกอร์ครับ
เดี๋ยวไปดูในตู้ให้
ได้ครับ
ว่าว่าว่า เมื่อวานใครชนะไอ ไอนี่ครับเอ่อดีเจนดีเจนชนะครับ แบดบอยไม่ไหว เด็กใหม่น่าเยอะ ดีเจนชนะครับ
มามาเล่นมาเล่นตรงร้านเกมดีกว่าโยชิยามา
ถูกต้องอย่างนั้นแหละ
เอาเอาเอา
ใครไปผมว่า
อะไรเฮียแบร์อยู่ไหนคันนี้ไปได้ไหมอ่ะ มันนั่งได้กี่คนอ่ะบอส
สี่ขึ้นไปเดี๋ย
ขึ้นทางไหนอ่ะ
กดกดแปลเดี๋ยวขึ้นเอง ได้ไหม ไม่น่าได้ปะ
ขึ้นรถมาร์ตี้ไม่ได้อ่ะงง
ไม่น่าได้อ่ะ
ลูกไหนเฮีย
ไอ้ลูกนู้นเลยร้านเกม
ปุ้ม
เขาลุมกระทืบเนี่ย
จุดพลุจุดพลุ
เขาตามพี่เขาตาม
ให้คนรู้ว่ารีเจนยิ่งใหญ่แค่ไหนครับมีรถประมูลรถถังครับเจ็ดร้อยล้านประมูลมา
ถ้าตามก็แบ่งคนไว้ตรงนั้นสักคนสองคนไหมลาแบร์หรือว่ายังไง
พี่อยู่นี่นะพี่พี่รอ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 
อันเนี้ยเห็นวง
ดุ้ม
ไม่มีสีขาวนะ
โคตรช้าไอ้เหี้ย โอ้ยอย่างกระโตอย่างกระเต่า น่าเบื่อว่ะ
พี่ชิดาเขาอยู่นอกวงวะ
ชื่อโคตรน่า
จะแยกเราอาจจะไม่ได้อะไรเลยนะพี่
เฮ้ย เฮ้ย
เนี่ยมีมีมีน้อย
พี่ไอ้แป๊บแป๊บใช่ไหมมันขับมาจากนั้นมาแรงเขียวมาใช้ประมาณสามสิบวิอ่ะ สักถ้าเหลือสี่สิบวิก็ขับมากันเลยก็ได้ มาที่แรงเขียว
ร้านเอาตรงไหนวะเฮียลืมว่ะ
เก็ตปะ ใช้เวลาขับแค่สามสิบวิอ่ะผมเผื่อให้ละ เหลือสักสามสาม
เฮ้ยใครอ่ะกบขาวอ่ะใช่เพื่อนเราไหม นำไปหน่อยดิแป้งไหน โอ้ยนี่เหลือนเฮ้ยรถเป็นเฮียอะไรเนี่ยเฮ้ย โอ้ ทำลายให้หมดทำลายให้หมดทำลายให้หมด
เขียวเขาทิ้งไว้สองคนนะพี่สีขาวอ่ะ
ไม่ไม่พี่พี่มองว่าว่ามากมากกว่าสองคน
ร่วมร้านเกมก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาพร้อมกันเนาะ ไอ้อยู่ตรงแรกเขียวเราได้แต่เราจะเล่นแรกเขียว
คนสี่ห้าคน
อ๋อมันมันหมุนพอยนี่
เราเล่นไหนพี่เอาเอาชัวร์ๆที่หนึ่งก่อนไหม
เอ่อร้านเกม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 